Hello class สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับวิชาภาษาอังกฤษหรือ English ป .5 นะคะ โดยเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือ หนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ โดยให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 19 หน้า 19 นะคะ แล้วก็หน้า 20 20 นะคะ และก็ให้นักเรียนเตรียมใบงานที่คุณครูได้แจกไปทั้งสองใบนะคะ เตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ เขียนชื่อเลยอ่ะเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ในสัปดาห์นี้สิ่งที่เราจะต้องเรียน นั่นก็คือหัวข้อเรื่อง nationality นะคะ nationality สะกดยังไง N A T I O N A L I T I E S ยาวไหมนักเรียน ยาวมากเลยนะคะ nationality nation อันนี้นะคะ nation nation มันคือคำคำเดียวกันมันแปลว่าชาติ แล้วเขามาเพิ่มคำว่า nality ไปนะคะ ซึ่งคำว่า nationality รวมกันแล้วมันจะแปลว่า สัญชาติหรือเชื้อชาตินะคะ อย่างเช่นพวกเราทุกคนมีเชื้อชาติไทยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เห็นตามรูปนี้ไหม ในโลกนี้เรามีประเทศ เป็นหลายร้อยประเทศเลย แต่ประเทศที่เราจะเรียนในวันนี้ เรียนไม่เกิน 10 ประเทศเอาแค่ไม่เกิน 10 ประเทศก่อนนะคะอ่ะทีนี้เปิดหนังสือหน้า 19 เตรียมไว้เลยนะคะ ให้นักเรียนดูตามนะคะ ในหน้านี้เราจะมาดูกันว่าสัญชาติที่นักเรียนจะต้องเรียนมีอะไรบ้างนะคะอ่ะดูทีละรูปเลย รูปนี้ก่อนนะคะ ดูในหนังสือก็ได้ แล้วก็ดูในคลิปประกอบด้วยก็ได้ นักเรียนอาจจะเคยเห็นธงชาติตรงเนี้ยจากที่ไหนสักที่หนึ่งนึกออกไหมมันคือธงของประเทศอะไร สีแดงๆอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้คือธงชาติของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่ง ประเทศญี่ปุ่นคำศัพท์ของมัน คือคำว่า Japan Japan นะคุณครูจะเขียนให้ดู J A P A N Japan อันนี้มันแปลว่าประเทศญี่ปุ่น ส่วนคำศัพท์ที่เรียนต้องเรียนคือ คำนี้นะคะ คำนี้ Japanese Japanese สังเกตไหมเขาเพิ่มอะไรเข้ามา เห็นไหมคะ เขาเพิ่ม ตรงนี้ E S E นะคะ เพิ่มเข้ามาจากที่ Japan แปลว่าประเทศญี่ปุ่น เพิ่ม E S E เข้ามา เปลี่ยนเป็นสัญชาติเลย สัญชาติญี่ปุ่นหรือเชื้อชาติญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังแปลว่าภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะคะจำไว้ดีนะ Japan Japanese สัญชาติญี่ปุ่นต่อไป ประเทศนี้ คือ ประเทศแคนาดา แคนาดาคำว่าแคนาดาเขียนอย่างนี้ ส่วนตรงนี้สัญชาติแคนาดาเราเรียกว่า Canadian Canadian เขาเพิ่มอะไรเข้ามา I A N นะคะ I A N แล้วก็ตัว A เนี่ย ตัดออกไปนะคะ จากแคนาดากลายเป็น Canadian ก็คือสัญชาติ Canadian นะคะ ต่อไปธงชาติประเทศนี้ ประเทศที่มี Eiffel Tower นะคะ ประเทศอะไรที่มีหอไอเฟล ประเทศฝรั่งเศสนะคะคำศัพท์คำว่าประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็คือคำว่า France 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 นะคะ ส่วน สัญชาติฝรั่งเศสนะคะ เราเรียกว่า French French นักเรียนสังเกตดูเขาเปลี่ยนตรงไหนบ้าง ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ วิธีการสังเกตง่ายๆชื่อประเทศกับชื่อสัญชาติเนี่ย จะขึ้นต้นเหมือนกันนั่นแหละ มันจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนสระ หรืออาจจะเปลี่ยนตัวท้ายนะคะ ดูไม่ยากเลยอ่ะ ต่อมาประเทศนี้ ธงชาติประเทศอะไรคุณคุ้นไหม อ เม America A M E R I C A America หรือเราเรียกว่า USA ก็ได้นะคะ ซึ่งมันย่อมาจาก United States of America ทีนี้คนอเมริกาเราเรียกว่า American American สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากอเมริกา เขาเพิ่มตัว N เข้ามาเป็น American นะคะ ก็คือสัญชาติอเมริกัน ต่อมา ประเทศนี้ ประเทศที่เขาว่าเป็นต้นกำเนิดของโควิด -19 ประเทศอะไรคะ ประเทศจีนนั่นเองคำศัพท์คำว่าประเทศจีน เราเรียกว่า China China ส่วนคนจีน สัญชาติจีนเราเรียกว่า Chinese Chinese สังเกตส่วนที่เปลี่ยนส่วนที่เพิ่มเข้ามาเพิ่มตัวนี้เข้ามา ESE อะไรออกไป A นะคะขึ้นต้นเหมือนกันเห็นไหมใช่เหมือนกันนะคะ สุดท้าย ประเทศนี้มี kangaroo จิงโจ้แล้วก็โคอาลามีโคอาลาเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อของประเทศนั้นก็คือประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะทีนี้สัญชาติออสเตรเลียเราเรียกว่า Australian Australian สิ่งที่เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเข้ามาคือตัวอะไรคะ ตัว N นั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนทั้งหมดกันหกคำนี้อ่ะคำที่หนึ่ง Japanese สัญชาติญี่ปุ่น ออกเสียงตามได้เลยนะคะคำที่สอง Canadian สัญชาติแคนาดา French สัญชาติฝรั่งเศส American สัญชาติอเมริกัน Chinese สัญชาติจีน Australian สัญชาติออสเตรเลีย ถ้าเกิดนักเรียนแปลว่าโอ้สัญชาติมันยาวจังอะครูหนูเรียกชาวจีนได้ไหม ชาวฝรั่งเศสได้ไหม ชาวแคนาดาได้ไหม ชาวญี่ปุ่นได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือความหมายเดียวกัน เพียงแต่ว่าคำว่าสัญชาติฟังดูแล้วมันเป็นทางการกว่าแค่นั้นเองนะคะอ่ะเราขอจบตอนที่1ของภาษาอังกฤษป .5 ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาตอนต่อไปนะ จะได้ไม่ดูคลิปยาวไป โอเค